7 สิ่งสำคัญในการทำเพจขายของออนไลน์ อยากรู้โปรดติดตามคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม Yong Yo ช่อง YY นะครับ ก็ กลับมากันอีกครั้งนะครับ7สิ่งสำคัญในการทำการตลาดออนไลน์นะครับ ก็ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะครับพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะครับ ก็ ลองศึกษาลองเอาไปทำดูนะครับ7สิ่งสำคัญนะครับ อันดับที่ 1 คือชื่อเพจชื่อเพจก็คือชื่อเพจของคุณที่คุณจะสร้างขายของนะครับ คุณควรจะต้องสร้างชื่อเพจให้ดูน่าติดตามน่าค้นหานะครับ ดูแล้วสะดุดอ่านแล้ว อันนี้เพจอันนี้น่าสนใจขายของอะไรขายอะไรนะครับควรจะต้องให้ความสำคัญกับชื่อเพจ เป็นอันดับหนึ่งต้องสังเกตเพจต่างๆนะครับ ที่ดังๆ เขาจะตั้งชื่อเพจเช่นเพจอีจันเพจ ต่างๆนะครับที่ในเพจของ Facebook ที่คุณจะเข้าไปดูนะครับ ลองติดตามเพจอื่นๆดูนะครับ ว่าเขาทำอย่างไรคนถึงติดตามเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากขายของออนไลน์ และให้คนรู้จัก ชื่อเพจของคุณ เพราะฉะนั้นคุณควรตั้งชื่อเพจให้ ฟังแล้วสะดุดหู น่าค้นหาน่าติดตามนะครับ ต่อไปนะครับอันดับที่ 2 คือเนื้อหาและองค์ประกอบ เนื้อหาองค์ประกอบก็คือ ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ID Line เว็บเพจของคุณนะครับ มันคือความน่าเชื่อถือ นะครับขององค์ประกอบของเพจของคุณว่า เพจของคุณนี้น่าเชื่อถือแค่ไหนมีอยู่จริงไหมนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะต้องมีนะครับ อย่างน้อยมีเบอร์โทรศัพท์ให้คุณเพื่อให้ลูกค้าสามารถติดต่อในการ ซื้อขายสินค้าของคุณได้นะครับ อันดับที่ 3 ก็คืออัตลักษณ์นะครับ อัตลักษณ์ก็คือลักษณะพิเศษลักษณะเด่น เนื้อหาของเพจของคุณนะครับ อย่างเช่นมีสีสันฉูดฉาดเป็นรูปการ์ตูนสวยงามนะครับ <coughs> มีภาพที่กราฟิกต่างๆ สวยงามนะครับนั่นคือจุดเด่นของ เพจของคุณ ซึ่งสินค้าของคุณอาจจะเป็นตัวนำเสนอสินค้าของคุณที่ดูแล้วโอ้โหน่าติดตามสวยสินค้าตัวนี้น่าซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นสร้างอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของเพจของคุณนะครับ เพราะฉะนั้น สำคัญนะครับ สร้างให้ดู เห็นแล้วใครเห็นแล้วโอ้โหเพจนี้น่าติดตามนะครับ เพราะฉะนั้นลองทำดูนะครับ ต่อไปนะครับ อายุของเพจ อายุของเพจก็คือ เพจของคุณเนี่ยความน่าเชื่อถือที่ คุณสร้างเพจเนี่ยมานานเท่าไหร่นะครับ มานานมากน้อยเป็นเดือนปี 2 ปีนะครับส่วนใหญ่ ก็จะมีลูกค้าบางกลุ่มที่เขาจะไปดูตรงนี้ แต่ผมว่าอาจจะไม่สำคัญสักเท่าไหร่ คุณอาจจะสร้างเพจวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้ ก็ได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญนั่นคือ ความซื่อสัตย์กับลูกค้านะครับ สินค้าที่คุณ ขายให้ลูกค้านั่นคือสินค้าที่มีคุณภาพนะครับใช้งานได้จริงไม่หลอกลวงผู้บริโภคอันนี้สำคัญมากกว่าอายุของเพจเพจบางเพจอาจจะทำมานาน เปิดมานานแต่ขายของไม่ได้คุณภาพก็ไม่มีลูกค้าติดตามนะครับ เพราะฉะนั้นความสำคัญคือซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับต่อไปนะครับอันดับที่5ก็คือการมีส่วนร่วมของเพจในเพจนะครับเช่นการตอบคอมเมนต์นะครับ การโต้ตอบต่างๆสำหรับลูกค้าก็ถามว่าสินค้าตัวนี้ ราคาเท่าไหร่นะครับร้านของคุณอยู่ที่ไหนนะครับ คุณภาพดีไหมนะครับวิธีการใช้อย่างไรคุณควรจะต้องตอบ ตัวนี้นะครับให้ลูกค้าได้รู้ได้เข้าใจนะครับเป็นการโต้ตอบปฏิสัมพันธ์ มันจะเป็นผลลัพธ์ที่ดีสำหรับในการทำเพจของคุณและลูกค้าก็ติดตามเพจของคุณนะครับมันก็คือความน่าเชื่อถือนั่นเองไม่ใช่ว่าลูกค้าถามไปเงียบเงียบกิ๊บเลยอันนี้ไม่มีการโต้ตอบ มันก็จะไม่ได้ลูกค้าลูกค้าก็จะผ่านไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นสำคัญก็คือการตอบคอมเมนต์ลูกค้าการตอบ inbox ต่างๆนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ก็คือคุณภาพและเนื้อหาองค์ประกอบ เช่นก็คือรูปภาพวิดีโอคอนเทนต์ของคุณนะครับ ควรจะมีรูปภาพที่สวยงามมีวิดีโอ ดูแล้วโอ้โหสวยงามนะครับคอนเทนต์ อ่านแล้วสะดุดหูสะดุดตามีความหมายนะครับสร้างสินค้าสร้างเขาเรียกว่า สร้างคุณภาพสร้าง สิ่งดึงดูดต่างๆให้ดูสินค้าคุณดูน่าซื้อน่าเชื่อถือนะครับทำให้เพจของคุณน่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นรูปภาพหาสวยๆนะครับลงภาพสินค้าสวยๆดูแล้วลูกค้าดูแล้วโอ้ ต้องติดตามต้องซื้อเพราะฉะนั้นสำคัญนะครับ คุณภาพของเนื้อหาองค์ประกอบต่อไปนะครับข้อสุดท้ายข้อที่7คุณภาพของสื่อ กลุ่มเป้าหมายนะครับ กลุ่มเป้าหมายสำคัญมากๆเพราะฉะนั้น คุณจะต้องเน้นไปที่ว่าคุณขายอะไรขายให้ใครขาย กับลูกค้ากลุ่มไหนนะครับผู้ชายผู้หญิงนะครับขายรองเท้านาฬิกาให้กับกลุ่มผู้ชายขายเครื่องสำอางให้กับกลุ่มผู้หญิงขายเสื้อของเล่นให้กับเด็กเล่นครับคุณจะต้องมีกลุ่มเป้าหมายที่ถูกต้องชัดเจน นั่นก็คือการยิง ad ให้กับเพจโฆษณานะครับ ยิง ad เนี่ยผมจะสอนต่อไปในคลิปนะครับคลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับว่าการยิง ad โฆษณาทำอย่างไรกลุ่มเป้าหมายเจาะกลุ่มเป้าหมายเจาะอย่างไรให้ลูกค้าได้ติดตามเพจของเรานะครับให้สินค้าของเราเนี่ยให้เพจของเราเนี่ยไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ ไม่สเปะสปะนะครับเจาะกลุ่มเป้าหมายถูกต้องและเพจของคุณสินค้าของคุณก็จะขายได้ดีนะครับ7สิ่งที่ผมเอ่ยมานี้ ที่กล่าวมานี้ก็คือการทำเพจขายของออนไลน์นะครับให้คุณได้ขายของออนไลน์ได้ปังนะครับขายดิบขายดีนะครับผมเชื่อว่า หวัง สิ่งเหล่านี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับพวกคุณนะครับ ที่จะทำเพจออนไลน์สำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะครับ ที่จะสร้างเพจ เพราะฉะนั้นก็ลองไปทำตามดูนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับ ช่อง Yong Yo YY ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ